สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ค่ะ
ครับพบกับพวกเราขบวนการดีไซน์
ับ
กู้ชาติ
ดีไซน์
กู้ชาติ
ดีไซน์
กู้ชาติ
กระบวนการที่รวมทุกความสามารถมาร่วมกู้ชาติไปด้วยกันครับผม
เย้
เย้ สวัสดีครับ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 คุณผู้ชมครับผมนะครับ DSR 001 นะครับสมปุลครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ และดิฉันนะคะ DSR 002 ค่ะ ฝ้ายนั่นเองค่ะ
ผม DSR 003 ครับนามเรียกขานปุโรหิตครับผมนี
นั่นไงมาเท่ต่ลอด
ครบ
นี่
เลย
เครื่องครบเครื่อง
ครบเครื่อง
ช่วงนี้นี่เราเปลี่ยนฉากกันตลอด ออฟฟิศเรารวยขึ้นแล้วจริง ๆ ใช่ไหมคะ
ไม่จริงโดนยึด
สตู จริงๆแล้ว
สู้โดนยึด
สตูดิโอหรือฐานบัญชาการของเรานั้นโดนยึดนะครับแต่ไม่ใช่
ครับผม
ไม่สามารถใช้งานได้
ตอน
ไฟไหม้ไปแล้วไม่ใช่
ไม่ใช่
นี้เรากำลังยังอยู่ในงานสถาปนิก 57 ครับผม
ยังอยู่ใช่ไหมแต่มันผ่านไปนานแล้วนะ
ครับผม
รู้สึกว่า
Architect Expo
ก็พา
2014
2014 ยังพาคุณ
ครับผม
ค่ะ
ผู้ชมนะครับย้อนเวลากลับมายังอยู่ที่นี่อยู่
ยังอยู่คนยังแน่นอยู่นะ
ถูก
ไม่ได้แบบร้าง
ผู้คนยังแน่นฮะอย่างแน่นที่นี่ผมยืนยันนะคุณผู้ชมที่นี่แน่นมาก
ค่ะ นั่งยันแล้วค่ะ
อะไรฮะ
ตอนนี้เรามี
ฮะ
อะไรแน่นฮะ
เก้าอี้
พิตตี้
เอานะ
อันนี้แน่นจริงๆต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าเทปนี้เราจะขอออกนอกเรื่องในร้อยอาชีพ
ในฝันก่อน
ในฝันของคนอยากเปลี่ยนงานเพราะว่าเราจะไม่พูดถึงเรื่องนี้ในงานสถาปนิกสยามไม่ได้เลย
ใช
อ๋อแน่นอนแน่นอน
่
ครับผม
นะครับ
หมายความว่าแต่ว่าเรื่องร้อยอาชีพในฝันยังอยู่ใช่ไหมคะ
ยังอยู่เราขอ
ไม่ได้เปลี่ยน
skip ไปอีกเทปหนึ่ง
เฮ้ย
ครับผม
เทปนี้ต้องยอมให้พื้นที่ตรงนี้กับ
แต่ว่า จะว่าไปจริงๆ
โซนนี้เลย
ถ้าเกิดว่าคนเห็นแล้วเกิดไอเดียเกิดแรงบันดาลใจในเรื่องของที่เห็นด้านหลังเนี่ย เกิดอยากเอาไปสเก็ตลองทำแบบนี้บ้างกับสิ่งที่มีในบ้านเราก็อาจจะสร้างอาชีพ
ครับผม แต่มันเป็นอาชีพได้นะ
ก็ไม่แน่นะ
ได้นะ
ก็ไม่แน่
ไม่แน่นะครับผม
ก็แล้วแต่พุทธิปัญญาของคุณผู้ชมแล้วกันนะ ผมก็
ทุกปีของงาน
ค่ะ
ครับผม
สถาปนิกนะครับจะมีบูธ
ครับผม
นะครับอยู่บูธหนึ่ง
ค่ะมีวัด
อ่าฮะ
บูธ
สันด้วย
ผมว่ามันมีหลายบูธ
ที่
อ๋อ
มีความสำคัญมาก
อ๋อ
ครับผม
อ่ะค่ะ
ไม่ได้แค่เว้นช่วงก็ไม่ได้นะโดนเสียบนะฮะ
ไม่ได้อย่า
เป็นบูธที่มีความสำคัญมากนะครับ
ค่ะ
ครับ
กับงานสถาปนิกก็
ค่ะ
ครับผม
คือบูธที่เรียกว่า vernadoc ครับ
วานาดอกตรงนี้วานาดอกนี่
เวอร์นาด็อก โอ
โอ้โห
้
เฮ้ย
เวอร์นาด็อก
ไม่ใช่
เวอร์นาด็อกด็อก
ไม่
ไอ้นี่เขาไม่เล่นคอนเสิร์ตหรอพี่นักมายากลนะ
นั้น พาราดอก
พาราดอกครับอันนั้นโอ้
แม่
แล้วเวอร์ลาดอกนี่ไม่ใช่
เวอร์นาดอกเวอร์นาดอกคืออะไรครับท่านหัวหน้าครับผม
เวอร์นาด็อก เวอร์นาด็อกนะครับ
อ่ะคืออะไรคะ
vernadoc นี่มาจากคำว่า Vernacular Documentary
Vernacular Documentary
บูธ vernadoc เนี่ย
ครับ
ค่ะ
หรือบูธอนุรักษ์สถาปัตย์อนุรักษ์เนี่ยนะครับ
ครับผม
มีมาทุกปี
ค่ะ
ในงานสถาปนิกสยามนี่เรามีบูธสถาปัตย์อนุรักษ์มาทุกปี
ครับผม
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็เป็น บูธเนี่ยจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
นะครับ ทีนี้เสร็จแล้วทุกปีเนี่ย ทางสมาคมสถาปนิกสยามเนี่ยก็ให้ความสำคัญ
ค่ะ
กับเรื่องตรงนี้มากขึ้นเรื่อยๆ แล้วมีคนสนใจขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
ถ้าจะให้เราพูดถึงงาน vernadoc นี่นะบางทีเราอาจจะให้ข้อมูลอะไรได้
ค่ะ ได้ไม่หมดนี่ไง
ไม่ลึก
ไฟถึงบอกว่ามาฟัง
ไม่ลึกไม่ลึก
ไม่ลึก
ท่านหัวหน้ากับท่านปุดพูดแล้วรู้สึกว่าเดี๋ยว
ฉาบฉวย
เชิญ
ดูฉาบฉวยมาก
ดูไม่รู้เรื่องเลย
คน
ดูไม่รู้เรื่อง
ดูไม่มีความรู้
ที่น่าจะแบบ เดี๋ <laughs> ยวขอเชิญอาจารย์สิงห์นะคะมาพูดเรื่องของ
ถ้างั้น จริงๆจริงๆจะเชิญผู้มีความรู้
มาเชิญผู้
คนที่คลุกคลีกับ vernadoc มาตั้งแต่ยุค
ค่ะ
ครับผม
แรกๆเลยกูรูในเรื่อง vernadoc เนี่ยผมเรียกมาให้เลยนะ
ค่ะโอ้ดีมากเลย
ครับผม
อ๋อนะอาจารย์สิงห์อาจารย์สิ
ค่ะดีกว่า โอ้โห
งห์อาจารย์สิงห์
อ้าวไหนอะ
นี่ครับ อยู่นี่
หนึ่ง
เฮ้ยโอ้
ครับ
โอ้
โอ้
ย
ยกำลังหาเลย
โอ้สวัสดีครับอาจารย์สิงห์เชิญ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 นั่งเชิญนั่ง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แม
มาถึงเรือน่ชานต้องต้อนรับหน่อย
ครับผมครับผมเชิญครับเชิญครับ
นั่งโอ้โห
คืออย่างนี้ครับอาจารย์สิงห์คือน้องเขาเนี่ย
หัวหน้านี่เสียสละที่นั่งให้เลย
ครับ
ใช่ต้องเสียสละที่
ใช่ นั่งตักไหมครับ
ไม่เป็นไรฮะ
ครับผม
กลัวจะตอบรักคือน้องฝ้ายเนี่ย
ค่ะ
เขาสงสัยเรื่อง vernadoc
ครับ
ก็เลยอยากจะเรียกกูรูมาถาม
ครับ
ถูก
ว่า vernadoc เนี่ยตกลงแล้วมันคืออะไรมันอนุรักษ์สถาปัตย์ยังไงอะไรเงี้ยครับ
อยากได้ detail เป็นยังไงค่ะ
ครับครับ
อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมอีก
ครับผม
ครับ
ได้ครับ
เยอะเลยค่ะ
ผม
เริ่ม
ก็
ก็
จากความเป็นมาตั้งแต่แรก
จริงๆแล้วคือผมก็เป็นผู้ร่วมค่ายต้องขอออกตัวก่อนว่าผมเป็นร่วมค่ายแต่ว่าก็ร่วมมาก็นานพอสมควรก็คือ 3-4 ปีทั้งค่าย
ครับ ครับ 34 ปี
3 ถึง 4 ปีโอ้โหไม่นานขนาดนั้น
อ๋อ ครับ
ครับแล้วก็แต่จริงๆแล้วต้องให้เครดิตกับคนแรกที่เอาเข้ามาในเมืองไทย
ครับผม
ก็คือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ผศ.สุจิตนะฮะคืออาจารย์ตุ๊ก
ครับผม
นะฮะที่ท่าน เอาเข้ามาก็คือว่าท่านไปเจอเพื่อน
ครับ
มาเกะเนี่ยนะฮะก็คือเป็นคนเป็นสถาปนิกชาวฟินแลนด์
ครับ
ไปเจอกันใน conference ไปเจอในการ
อืม
สัมมนาที่ญี่ปุ่น
ครับ
ครับ
แล้วบังเอิญว่าอาจารย์ตุ๊กก็ทำเรื่องอนุรักษ์อยู่แล้ว
ครับ
ก็คือแบบเก็บข้อมูลสเก็ตอะไรไปแต่ว่าแล้วก็สถาปนิกฟินแลนด์ก็พอเริ่มสนิทก็เลยแบบเหมือนกับบอกมาว่าเฮ้ยที่ประเทศฉันนะมันมีการเก็บข้อมูลด้วยมือ
อื
นะฮะเพราะว่า
ม
ก็คือเอาง่ายๆเลยว่าการเก็บข้อมูลกับ vernadoc ของฟินแลนด์เนี่ยคือไปเข้าไปใน สถานที่ที่ไม่มีไฟฟ้าไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่มีอะไรคือใช้แค่เครื่องมือเขียนแบบ
อ๋อฟินแลนด์นี่เขาไม่มีไฟฟ้าใช้เหรอ
มีครับมี
อ๋อมี
แต่บางที่มันจะเอามายากไงครับ
อ๋อบางที่มันไม่มีอ๋อ
เป็นร้อยร้อยปีแล้วอาจจะเป็นตอนนี้ยังไม่มีก็ได้
อ๋อก็เลย
ครับผม
ใช้มืออย่างเดียว
ใช่มีกระดานมีไม้ทีสไลด์มีไม้ที
มีกระดานมีทีสไลด์ครับผม
อาจจะไม่ต้องสไลด์ก็ได้
อ๋อ
ครับผม
มีกระดานมีไม้ทีมีดินสอ
ดินสอ หลักๆคือดินสอ
ครับผม
ครับผมปากกา
ปากกา เราไปเก็บข้อมูลทำไงก็ให้เห็นอาคารตรงนี้ได้ชัดเจนมากที่สุด
อ่า
ก็คือการลง texture คือแทนที่จะเขียนแบบธรรมดา
ครับ
ก็มีการลง texture มิติของ
อืม
texture ว่าตรงไหนเป็นหินตรงไหนเป็นไม้
อ๋อ
อ๋อ
และ
ก็
ก็เรียกว่าเขียนให้ละเอียดเลย
เห็นมีเข้าสเกลด้วย
ต้องไอ้นั่นคือสำคัญที่สุดคืองานที่สวยเนี่ยจริงๆแล้วทุกคนอาจจะมองว่า
ฮะ
สุดท้ายแล้วงานสวยแต่จริงๆแล้วสเกลสำคัญคือสเกลของอาคารมันสวยอยู่แล้วไงครับ
ครับ อืม
ครับ
มันจะมีแบ่งเป็น2ช่วง
ครับ
ครับ
ถ้าโดยปกติแล้วจะเป็น15วัน2 สัปดาห์
ครับ ครับ
สัปดาห์แรกเนี่ยเราจะอยู่ที่นั่นเลย
ค่ะ
อยู่ที่อาคารตรงนั้นเลยใช่
อ๋อฝังตัวอยู่ที่ตรงนั้นครับ
ครับ
ก็คือเริ่มจากทำระดับอาคารนะครับทำระดับอาคารเริ่มแต่ละคนก็ต้องมอบหมายว่า1งานต่อ1คน
ผม อืม ครับ
ครับผม
อย่างน้อยนะฮะสมมุติ
ฮะ
ครับ
ว่ารับผิดชอบรูปด้านหรือรับผิดชอบผัง
ครับ ครับ
ครับ
ก็รับผิดชอบไป
อืม
นะครับก็คือทุกคนนั้นน่ะก็ต้องถือตลับเมตรแล้วไปวัด หรือเรียกคนมาช่วยหน่อยวัดมุมนี้มุมนี้แล้วถึงจะเขียนลงไปใน
อืม ครับ อ๋อ 15 วัน
7วันแรกเขียนดินสอให้เสร็จ
7 วันแรกเขียนดินสออ๋อ
เขียนให้เหมือนทุกอย่างเลย
ก็
อ๋อ
ครับผม
คือเป๊ะละเทียบดูแล้วเป๊ะละ
เป๊ะแล้วเป๊ะแล้วเป็นรูปเป็นร่างแล้วมี texture มีไม้มีหินมีทุกอย่างแล้ว
ครับผม ครับ ครับ
แล้วกลับเข้าสตูดิโอหรือกลับไปตรงสถานที่ตรงไหนที่เขียนแบบสะดวกหน่อยเพราะว่า
ครับผม
เวลาเขียนหน้า site เนี่ยบางคนก็อยู่มุดอยู่ใต้คาน
อ๋
นอนเขียน
เขียน
อ
มัน
ไม่สะดวก
ก็คือต้องเห็นจริงๆตรงนั้น
เฮ้ยอยากเห็นเบื้อง
ใช่ใช่
เถอะ
หลังมาก
ใช่
เออ
อ่ะเห็น
ประมาณมากนี่จริงๆมีค่ายต้องไปดูที่ค่าย
แล้ว เบื้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ค่อยมีอะไรฝ้าย
อันนี้มีแต่กลากครับไม่ได้ไป
ไม่ใช่ข้างหลังอย่างนั้น
อ๋อ
ดูเยอะ
เขาถึงว่าข้างหลังของคนที่ลงไปในพื้นที่จริงๆเนี่ยมันเหน็ดเหนื่อยมันสนุกมันยังไงบ้าง
อ่าฮะ แล้วพอเข้าสตูดิโอเสร็จก็เข้าสู่ช่วงอีก15วันหลังนี่
ครับ อีก 7วันหลัง
อีก7วันหลัง
ครับก็คือจะลงหมึก
ก็ลงหมึกฮะ
เขียนเส้น
ครับผม
อันนี้ใช่ไหมฮะที่เป็นที่มาของหน้าเจ็ดหลังเจ็ดเนี่ย
นะครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เหรอครับผม
ไม่ใช่ฮะ
ทำไมสองคนนี้
แหม่เอ้ยทำไมอย่างนี้อ่ะเฮ้ย
ไม่ใช่เหรอ
ก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าต้องอยู่ค่าย 15วัน
พูดถึงอะไรพูดถึงอะไร
อ๋ออยู่ค่ายทั้งหมด
อันนี้ไงล่ะเห็นไหม
ใช่
15
ล่ะ
มันก็ไม่มี
วัน
ถูกเห็นไหม
เวลา
ก็แสดง
เออเหรอ100 ปีที่แล้ว
ว่าหนึ่งงานนี่จะใช้เวลาประมาณ15วัน
ประมาณครับโดยประมาณโดย
เสร็จทีนี้ ผมถามแทนน้องฝ้ายนิดนึงผมอยากรู้ว่าไอการเก็บข้อมูลแบบ
ครับ
vernadoc เนี่ย
ครับ
ทำไปทำไมอ่ะ
โอเคเป็นคำถามที่ดีมาก
เออ ทำไปทำไมแล้วเก็บ
เออทำไปทำไมอ่ะ
โอ้รู้นี่
ไว้แล้ว
ตอบก่อนครับถ้าถามอย่างนี้
ไงเนี่ย
ทำทำไม
ผมอยากรู้ว่าเอ๊ะทำ
<laughs> บอกว่าเป็นคำถามที่ดีแต่ว่าลาก่อนนะไม่ตอบ
คืออย่างนี้คือผมถามแทนเด็กรุ่นใหม่ๆอย่างเงี้ยนะว่า
โอเค โอเค
เฮ้ยกล้องเราก็มี
ใช่
อ่า
เออ
เขียนทำไมอ่ะ
ใช่ทำไมสมัยนี้
คอมพิวเตอร์ก็
เมื่อยอ่ะเมื่อย
ยัง
มี
อ่ะ
จำเป็น
กล้อง
ไปเขียนทำไม
เราพกมือถือไปแชะ
มันไม่ AutoCAD อะไรอย่างนี้
เรา
ก็ได้
ก็ได้
เขียนมันยาก
เออ แล้ว
กว่ามาก
เราเขียนไปเพื่ออะไรครับ
ใช่ใช่
ครับ
การเก็บข้อมูลแบบนี้เนี่ย
โอเค ก็คือกลับไปที่ปรัชญาของสถาปนิกชาวฟินแลนด์
ครับ
ครับ
ก็คือทำยังไงก็ได้ที่เราได้ข้อมูล
ครับ
ณตอนนั้นเนี่ยด้วยวิธีที่เป็น
ครับ
manual ที่สุด
ครับ
เราเกิดการ
back to basic
คือการเรียนรู้ด้วยการเขียนด้วยมือ
ๆสมัยก่อนนี่
ครับ
เฮ้ยเวลา
ก็เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้ว
ใช่คือไม่ต้องมีอะไรคุณไม่ต้องมีไฟฟ้าคุณไม่ต้องมี
อืม ครับ
ครับ
คุณแค่แบกมีอุปกรณ์เขียนแบบ basic เนี่ย
ครับ ครับ
แล้วก็เก็บข้อมูลแล้วก็มีการพูดคุยกันอย่างเช่นผมเขียนรูปด้านคนนี้เขียนรูปตัด
ครับ
เฮ้ยดูหน่อยตรงนี้โครงสร้างเป็นยังไงคือมันก็เริ่ม
อ๋อแสดงว่า
อ๋อมีการทำงานเป็น
ใช่
จริงๆการเก็บข้อมูลแบบ vernadoc เนี่ยนอกจากจะเก็บข้อมูลของอาคารแล้ว
ครับครับ
มันทำให้ผู้เขียนเ
ครับ
ครับ
ข้าใจ
ใช่ครับยิ่ง
โครงสร้างเข้าใจอาคารนั้นมากขึ้นใช่ไหมเข้าใจมิติเข้าใจวิธีการเข้าใจเหมือนการสื่อสารกันเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ ฮะ ยิ่งเป็นเด็กเนี่ย เด็กสมมติว่าเด็กไม่เคยเขียนแบบมาพอเขาเริ่มเขียนไปปุ๊บแทนที่มันจะไปเน้นที่ทักษะการเขียนแบบเนี่ยเขาจะเริ่มตั้งคำถามได้เฮ้ยทำไมตรงนี้มันมีช่องไม้อยู่
ครับ ครับ อ่า อ่าฮะ
เฮ้ยแต่ก่อนมันเคยเป็นอะไรหรือเปล่า
เป็นอะไร
อ๋
อุ้ยเข้าใจ
เฮ้ยมันเคยคานมาพาดตรงนี้หรือเปล่า
อ
คำมันเหมือนกับเป็นการพินิจพิจารณาอาคารแต่ละอันนั้น
เพราะมันต้องอยู่กับไอ้ที่เราต้องเพ่งไปเนี่ย15วันมันก็ต้อง
ฮะ
ไปเรื่อยๆ
ก็ต้อง
ก็ต้องราย
เรื่อย
มีอะไรเข้าหัว
ละเอียดอยู่กับมัน
ๆมันก็ต้องมีบ้างถ้าไม่มีก็
กันค่ะ
อ๋อ
ไปอย่าเรียนเลยดีกว่าอย่าทำดีกว่าพูดเล่นพูดเล่น
จริงๆจริงๆ จริงๆผมเข้าใจว่า มันเหมาะกับทางฟินแลนด์นะฟินแลนด์นี่เป็นดินแดนแห่งพระอาทิตย์เที่ยงคืนใช่ไหม
ค่ะ
อ่าฮะ
ครับผม
เพราะว่าเขาก็สว่างทั้งวันไงเขาไม่
ครับครับ
ทำอะไรก็เขียนทั้งวันทั้งคืนได้ไง
ใช่เขาก็นอนบ้างเขาก็นอน
เขาก็
แต่
อ๋อ
นอน
ว่าถ้าเป็นเมืองไทยปัจจุบันเนี่ยที่เด็กมาเขียนกันเนี่ยคือเห็นความสวยงาม
เห็นอ๋อเห็นความสวยงาม
คือจริงๆมันจะเปลี่ยนวิธีคือฟินแลนด์หรือว่าทางยุโรปเนี่ยเขาจะเน้นไปเรื่องการเก็บข้อมูลก็คือ
ครับ
documentation
ครับ
ครับ
documentary เนี่ยคือเก็บข้อมูลจริงๆ
ครับ
ฮะ
ครับ
เพื่อไปใช้เอาเก็บอาคารตัวนี้แล้วจะไปอนุรักษ์ยังไง
อ่
อ๋อ
ก็ไปดูแบบก่อนแล้วก็ไป
า
ครับ
ปรับปรุง
ครับครับ
แต่บ้านเราเนี่ยบางทีเราไปเขียนอาคารที่มีอยู่แล้วเราก็ตอนนี้มันก็เลยมาเป็นการสื่อความหมายด้านความสวยงามหรือทางบางทีเขียนไปเจ้าของบ้านมาดูเอ๊ะนี่บ้านฉันหรือเปล่า
อือฮึ ครับ อืม
สวยขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยอย่างนั้นไม่ทุบแล้วเออไม่
สวยขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยต้องเก็บไว้
อ่าอ่า
รื้อแล้ว
นี่
อ่า
ไม่ทุบแล้วใช่ไหมประเด็นมัน
นี่ประเด็นนี้สำคัญ
อ๋
เป็นอย่างนั้น
คือมันกลายเป็นว่ามันเป็นเรื่องของแรงจูงใจมากกว่า
อ
อ๋อแล้วแรงจูงใจของความงามที่แบบเด็กรุ่นหลังเนี่ยมาเฮ้ยสักครั้งได้เขียนงานอย่าง vernadoc
ครับ
ก็จะได้เห็นถึงว่าเฮ้ยความงามแบบ
อืม
ใช่มีความภูมิใจ
นี้ เวลาออกแบบ
อืม
ครับ
ตัวเองก็อาจจะเอาความ
ครับ
ความอนุรักษ์เนี่ย ไปใช้ในงานของตัวเองด้วย
มันเหมือนเป็นการเพิ่มคุณค่าให้งานเรา
อ่า
อ๋
เพิ่มคุณค่าให้
อ่า
ใช่แล้วตัวเอง
ตัวเราด้วยสร้าง
อนี่แหละ
ก็มีความภูมิใจในการ
ประสบการณ์
โหฟังอาจารย์สิงห์แล้วนะครับคุณผู้ชมผมเห็นถึงความสำคัญ
ทำงาน
ครับผม
ของการอนุรักษ์อาคารหรือการที่การจะอนุรักษ์อย่างเดียวมันไม่พอไง
ครับผม
มันจะต้องทำความเข้าใจในองค์อาคาร
อ่า
ทำความเข้าใจ ในรากเหง้าอ่ะคล้ายๆว่าอาคารนี้เขาใช้ชีวิตมายังไงแล้วเราไปเข้าใจเขายังไง
ใช่ ครับผม
ครับ
นี
นี่เป็น่จุดที่สำคัญมากเลยนะผมว่าเด็กนักเรียนที่เรียนสถาปัตย์ หรือคนที่สนใจในเรื่องของอาคารเก่าเนี่ย
ครับ
ต้องมา
น่าจะเข้ามาลองทดลองมีเปิดสอนอะไรอย่างนี้
ครับผม
มีเปิดให้คน
ไหมฮะ
มีครับก็เป็นนักศึกษาสถาปัตย์หรือว่านักศึกษาที่อยากทำดีกว่า
นักศึกษาทั่วไปเข้ามาไหม
ผมเรียนแพทย์ที่
เอาหลักๆเลย
พยาบาลได้ไหมพยาบา
ผมมาได้ไหม
ได้ครับถ้า
ลมาได้
จับเครื่องมือได้อะไรได้
เอ๊ะทำไม เราสองอาชีพวิชาชีพคล้ายๆกันเลยนะ
ครับผม อ่าฮะ เรา search เว็บไซต์อันเดียวกันครับผม
อันฮะนะก็ทีนี้
ก็สามารถเปิดได้เหมือนกัน
ครับ
ครับ
หรือว่าเป็นถ้าเกิดว่าฝีมือการ
ครับ
drawing ไม่สวย
จริงๆคือทุกคนจะคิดว่าสวยหรือไม่สวยแต่หลักแต่ความสำคัญมันคือการเก็บข้อมูล
ครับ ให้ถูกต้อง
ครับผม
ให้ถูกต้องคือผมบอกแล้วไงว่าคือเขียนแย่ยังไงเนี่ยพอสัดส่วนมันสวย
อย่างนี้ฮะอ๋อ ครับ
งานมันก็คือเอาหนาอย่างน้อยๆก็ B B บวกแล้วสมมติว่าเป็นเกรดอะนะ
ครับ ครับ
ครับผม
คือถ้าใครแบบมี skill สูงก็ A A บวกไปเลยแต่ยังไงคือพองานมันตัวอาคารมันสวยสัดส่วนมันสวยมันยังไงมันก็ออกมาสวยครับ
อืม ครับ โอเคคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวติดต่อได้ยังไงบ้างคะถ้าเกิดว่าสนใจเผื่อน้องๆดู
ติดต่อก็มีชมรมของอนุรักษ์รังสิตนะ
ค่ะ
ครับ
ฮะอาจารย์ตุ๊กอย่างเงี้ยนะครับ
อ่าครับ
อ๋อจานตุ๊กปีพงผิวอ่อนนะเนี่ยฮะ
โดยตรง นั่นนะครับนั่นแหละที่
ใช่ครับคนละ
อ๋อ
เป็นกูรูอยู่
คนกัน
ดอกบอลอยู่
เหมือนกันใช่
ฮะฮะ
ไปสนามศุภเลยครับ
โอเค
โอเคเดี๋ย
เดี๋ยวช่วงหน้า
วตอนนี้เนาะเดี๋ยวพาไปดูดีกว่าช่วงหน้าเดี๋ยวขอไปเดินดูกันบ้างว่าเป็นยังไง
ใช่ใช่คุณผู้ชมคงอยากเห็นแล้วว่าผลงานจริงๆจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวผม
ใช่
ครับครับ
จะรบกวนอาจารย์สิงห์ช่วยพาเราดูอธิบายหน่อยแล้วกัน
ครับผม
ค่ะ
ได้ครับได้
นะฮะว่า อะไรเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าไปพบกันครับคุณผู้ชมกับผลงาน
ค่ะสักครู่เดียว
Vernadoc Thailand